ทีนี้มาดูในส่วนของ เรื่องของดินฟ้าอากาศกันบ้างนะครับนี่ทางด้านนายบุญชุม ชุมบัวจันทร์นะครับซึ่งเป็นหัวหน้าสถานีอุตุนิยมวิทยาอุทกพระแสง อำเภอพระแสงจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับท่านก็ได้รายงานสถานการณ์น้ำในแม่น้ำตาปีที่อำเภอพระแสงนะครับว่าท่านบอกว่าระดับน้ำเนี่ยทรงตัวเพิ่มขึ้นช้าๆนะครับอยู่ในเกณฑ์เฝ้าระวังเป็นพิเศษในขณะที่บริเวณอำเภอเคียนซาระดับแม่น้ำตาปีได้เพิ่มขึ้นอย่างช้าๆส่วนที่อำเภอพุนพินเนี่ยนะครับน้ำขึ้นแล้วก็ลงตามน้ำทะเลที่นุ่นในแต่ละวันนะครับโดยตลอดลุ่มน้ำตาปีก็ยังอยู่ในเกณฑ์ปกติอย่างไรก็ตามนะครับภาพรวมในภาคใต้มีฝนเพิ่มขึ้น60%ของพื้นที่จึงขอแจ้งเตือนพี่น้องประชาชนนะครับที่อาศัยอยู่บริเวณพื้นที่ราบลุ่มใกล้ๆกับริมฝั่งแม่น้ำตาปีนะครับให้ระมัดระวังน้ำที่เพิ่มสูงขึ้นในระยะนี้แล้วก็คอยติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิดครับผม
นะครับเอาน้ำจะผาแซงใช่ไหมครับพี่บ่าวเนย
ครับผม
ให้ติดตามอย่างใกล้ชิดนะ
ครับก็พื้นที่คนที่เขาอยู่ใน ริมฝั่งแม่น้ำตาปีเนี่ยนะครับให้ระมัดระวังเพราะว่าน้ำจะเพิ่มสูงขึ้นในช่วงนี้นะครับ
ช่วงนี้ก็แน่นอนเมื่อที่บอกเลยครับว่าเข้าสู่ช่วงของหน้าฝนกันแล้วหลายพื้นที่ ก็ต้องระมัดระวังกันด้วยแล้วครับพี่บ่าวเนย
ครับ
ระมัดระวังโดยเฉพาะพื้นที่ที่อยู่ในพื้นที่ริมฝั่งพื้นที่ริมเขานะครับดินโคลนสไลด์อะไรเนี่ยแบบไชยาปากมากกว่านั้นอะไรเนี่ยก็ยังคงต้องคอยระวังเมื่อไรแต่ว่านี่บักเตี้ยมีโอกาสได้สัมภาษณ์ท่านผู้ว่านะครับท่านก็ควักเตือนไว้ ในรายการแหล่งข่าวชาวใต้ครับพี่บ่าวเนย
ท่านบอกว่า
ว่าพี่น้องก็ต้องติดตามข่าวจากสำนักข่าว ของกรมประชาสัมพันธ์เรานี่แหละครับพี่บ่าวเนยข่าวของทางราชการนะ
ครับ แล้วก็
อย่างใกล้ชิดด้วยนะครับ
อปม.ถ้ามีข่าวคราวใดๆเราก็นำมาแจ้งกันนะครับ